พี่น้องเอ้ย
ไข่
ไข่จับ
ตอนนี้กินข้าวแต่เช้าบ่กินข้าวเที่ยง
สิได้กินแซลมอนอยู่บ่นี้ฮะซื้อแซลมอนมาบ่ซื้อมาเลยเนาะมีตอนบักใหญ่
สิขี้แล้วสิได้
ลูกนางก็บ่ได้บ่บ่สิเหลือให้ว่านั่งบ่ได้บ่
ไข่กระปูบ่แม่
ไข่กระปู
โอ้ยปวดแท้ปวดว่า
แม่นมันลุกบ่ได้เลยไข่กระปูนี่
มื้อแบบแบบปีนั้นแหละ
บ่ไปซักยา
แบบปีนั้นเขาเขาไปกวดเลยเด้เขาไปกวดเลยเด้ลูก
เออไปซักยาจั่งเซา อ้ายข้อยก็เป็นคือกัน
ให้เขาซักยาให้
แบบ
เป็นแบบคือลอยนี่แต่ว่า
โอ้ย แบบปีนั้นหั้น
เพิ่นเคยเป็น
ปวดนำคอนำหยัง
อีรัดเจีย อีรัดเจียเข้าห้องน้ำ
ปวดแน่
บ่ายไปสิได้ปวดเบิดเกลี้ยง
อืม
ข้าวก็กินบ่ได้
อืมเป็นคุปีบ่แต่ฮอดปีฮอดยามเพิ่นเป็นโลดนะ
ปี
เคยเป็นเนาะ
แม่นเคยเป็น
เคยปิ้งไก่กระปูแต่ก่อนมันแฮ่งเป็นแรง
อยู่อันนั้นเขาบ่ได้เขาบ่ได้มีนะไข้กระปูข้อยไปไข้อยู่บ้านเขา ไอ้แสงอุ้มเข้าห้องน้ำเขาหัวขวัญเขาว่าไข้กระปูบ่ได้มี
ข้อยก็เคยไข้กันเทื่อหนึ่งช่วง
มีซะบ่
เอ้า ช่วงมันเป็นทำอิฐหั้นเดะ
อืมมันปวดได
เขาเอิ้นไข้กระปู กระปูมันปวดนำข้อแขนข้อขาน่ะ
เออไข้กระปู ปวดแบบปวดลุกบ่ได้
ซูนก็บ่ได้หยังวะ
ปวดก็บ่ได้ต้องบ่ได้
อืมไอ้แสง
เออ ปวด
ไอ้แสงเลาถ่ายคลิปลงเมื่อกี้นะ
บ่ายไป บ่ายไปบ่ได้แหละว่าปวดเบิดเกลี้ยงห้องตายไปโลด
เขาจนว่า
หนาวอีก
เขาจนมาเบิ่งว่าซั้นซะบ้านไอ้แสงเขาบ่เคยเห็น มันไข้มันเป็นแนวใดแบบปวดแบบเขาซูนหน่อยหนึ่งนี่ก็คือแบบ
ปวดเบิดหั้นติ
แบบ
ปวด
ว่าแต่ซูน
ส่ำเขาถอกไป
เอ๊อะโลดนะ
อืม
ส่ำเขาเอาไม้ค้อนถอกไป
แม่นส่วนหลายมันสิพบเห็นอยู่เขตจำปาสักหั้นเนาะ
แม่น
อยู่สาละวันบ่ว่าบ่ค่อยมี
เป็นมานี่เป็นเท่าใดปีแล้วนะตั้งแต่ปีโควิดพู้น
อืม โควิดอากาศมันเปลี่ยนแปลงแหน่
แม่นแม่นช่วงนั้นแหละมันมันเป็นทำอิฐ
อาบน้ำอ่าไปเบิ่งจนว่าอาบแต่น้ำผักชีไค
อืม มันต้องอบ
ปีทำอิฐจนว่าอีทัดบ่ได้ไปไสใด
ไข้หวัดใหญ่หั้นแหละคันสิเว้าแล้วก็
เจียเข้าห้องน้ำ
ไข้หวัดใหญ่
ไปกวดแต่คันว่าเป็นจั่งใดแม่นได้ไปนอนโรงหมอนะ เพราะว่ามันหนาวมันสวรรค์
อืม
อันนี้ก็ยาแต่กี้ไป
อีพ่อว่าโทรหาเมื่อวานนี้ก็บ่รับ โทรหามื้อเช้านี้ก็บ่รับไปแท้ไข้
โทรศัพท์ก็ตาย
ได้แหละ
โทรศัพท์ตายแล้ว
โทรหาก็บ่ติด
บอกพี่บอกน้องโทรศัพท์ตาย
อืม โทรศัพท์แม่ไก่ก็ตาย
อันน่ะ มันน่ะตกลงไปพอดีเจ็บ
พอลอก NongLat โทรหาบ่รับ
อืม
อ๋อ
บ่ติด
บ่ติดบ่เต็ดอิหยังซ้ำ
หาบ่ได้ เป็นจั่งใดว่าติเนาะ
อืม อืม อืม
ได้พักผ่อนค่ะเห็นลูกเห็นเต้าก็มีแรงแต่กี้ก็ฟ้าวมากับตาตี๋น้อย
FC ก็ว่า อั่น NongLat คือบ่ไปถ่ายคลิปกับแม่ไก่แหน่ไปถ่ายคลิปแม่ไก่ให้เบิ่งแหน่
หาพอดีบ่สบาย
FC ก็ถามหาเด้อ NongLat ก็อยู่ใกล้อยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ค่อยได้มา แม่ไก่ก็คาเฮ็ดเวียกแหน่ มาบัดนี้บ่สบายซ้ำพี่น้องเอ้ย แม่ไก่บ่ได้สบายดี FC ซ้ำ
บ่ได้สบายดีซ้ำโอ
ป่วยก่อนพี่น้อง้เอ้ย
ย เบิ่งติผ้าห่มสองผืนสามผืน
หนาวแน่เนาะ
มันสะบั้น
สั่น
อืม
เออ เปิดแอร์เฉยอีกแล้ว
เออ
แอร์แหละตัวบ่แรง
บ่กินยาลงนะกินยาลงไคแหน่ กินยาลงแล้วก็ไข้ไข้แล้วก็ขึ้น
อืม
สร้างเป็นจั่งวะ
เป็นคุเทื่อเฮ็ดจั่งใดจั่งเซา สักยาบ่
ซักยา
ซักยา
เบิ่งปี
ซักยาพก
เรตเงินอันนั้นเดะเฮ้ย เรตเงินสองแสนห้าไปซักยาเบิดสี่ห้าแสน
อืม
สี่ห้าแสนจะเป็นล้านปลายติ
จึง อืม ก็ต่อเขาหั้นเดะสี่ห้าแสนหั้นเข็มหนึ่ง
เออ เออ เข็มหนึ่งยาโควิดเอ่อยาอันนั้นซักยาปัวข้าวนั่นญาดกัน
บ่ได้คิด
ไปโอ้
มันอันนี้เนาะ โควิดใหม่ใหม่เดะ ช่วงนั้นเขาก็ยัง บางบ่อนเขาก็กักหั้นเดะ เขาบ่ให้ออกเป็นหมู่บ้านอิหยัง
อืม
บัดนี้อยู่แคมทางก็เลยว่าออกมาได้
คือเลือดบ่แล่นนี่
เลือดเหนียวเลือดข้นคือกันกับข้อย
มันอันนั้นคือเลือดบ่แล่นนี่แบบว่ามันสะบั้นแล้วมันก็มือตีนนี่เรามันชามันมึนฮอดพี้เป็นมาทำอิฐบัดมันสิเป็นหั้นปวดปวดจนย่างบ่ได้มื้อวานนี้
จักมื้อได้ไข้อันนี้ เออ
มื้อวานนี้ย่างจนบ่ได้ย่างไป โอ้ยบ่ลงตีนลงใส่เกิบยังบ่ได้
อืม
นี่มา
แบบส่วนอิหยังก็เจ็บ
ช่างสิเป็นเนาะโรค อันไข้อันนี้เนาะ
โอ้
ไข้กะปูจักไผพาเป็นเนาะ
ปวดแรง
หั้นแหละทรมาน
ไผพาเอาเข้ามาปากเซ จำปาสัก
ช่วงมันเป็นโควิดแรงแรงหั้นแหล้ว เขาก็มีว่า เออ มีไข้กะปอกกะปูมาปะวะ
บอกกับผู้ช่วงนั้นแฮ่งบ่ได้หนีจากเรือนอยู่เรือนบางยอแฮ่งขังตัวเองไว้อยู่ในพู้นยังไปมีอยู่ทำอิฐสลัดเป็นช่วงนั้นเพิ่นน่ะแข็งแรงกว่าแม่เดะ
อืม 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 อืม
เพิ่นเซามาติดตัวเอง
มันติดต่อกันเดะไข้อันนี้นะ
อืม
ผู้ใดอยู่ใกล้แม่นติด
ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกนั่นแหละลูกเป็นบัดดูเซาแล้วแม่ต่ออ้า
ช่วง
บัดนี้ก็ฮอดปีมันได้มันโลดเป็นอีเลย
ช่วงนายแสงหั้นอยู่บ้าน ช่วงบ่ทันได้ผูกแขน อยู่กับอีแม่อยู่เรือนบังญ้อกับน้องสามคน
สิออกไปซื้อยาก็บ่หาญเด้อบัดนี้ของแนวเรือนมันหลังบักใหญ่อยู่สามคนย้านแถวนั้นมันก็มีโจรแหน่อา
ก็ข่าวโจรอันนั้นปล้นโรงแรมอันนั้นเดะเฮ้ย
อยู่ไส
อยู่ข้างเรือนนั่นเด้ตอนนั้นพอดี่ช่วงไข้นั่น
อยู
โอ้แต่ว่าบ่อนห้องเลาอยู่บ่อนเก่าหั้นบ่
แหละ
เออแถวโรงเรียนการเงินอะ
เออ เออเออ
กำแพงบักสูงสูงหนึ่ง
เขาปีนข้ามเออข้าม
เขาปีนข้ามกำแพง
ป๊า
กำแพง
จักไปลงเรือนไผ
ด จิแม่น เก่งขนาดเนาะ
เออเก่งขนาดเขาปีน
อ้ากำแพงสองเมตร สองเมตรปลายพู้นเดะหั้นสองสามเมตร
กำแพงอยู่เรือนน่ะหลังนั้นสองอือสามเมตรพู้นจ้ะ
สูงกว่านี้อีก พออยากว่า
สูงกว่าอีหลีดอหั้นแหละ
สูงแรงแล้วก็มันเทิงเทิงมันสิมีแก้วเขาทุบ
ปีน
เออเขาทุบให้เหยียบขึ้น
เดะ ปานนั้นข้ามได้เฉย
เก่งเนาะเขาเนาะ
เก่ง
จักสิว่าโจรบ่วะ
โจร
มันเก่ง
มันมีความรู้รอบด้าน
บ้านนั้นมันเอาสายไฟไปได้เป็นเท่าใดโตน
แม่น
ไปดักสายไฟ
ตาย
ได้เป็นเท่าใดโตนได้เงินหลายอยู่ดอกมัน
ปล้นโรงแรม มันเฮ็ดงานเป็นทีมอันนี้
เก่งขนาด
อืม
ขอบใจ
ไข้เซาไวไว
FC
เบิ่งได้อิหยังล่ะมั้ง
ได้อีหยังมากิน
อันนี้กินได้อยู่นะ
โอ้ยเอาลูกแม่
หนึ่งสองสาม
พุ่นโอ้ยผมโอ้ยตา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 ย
เอายับเข้ามาอันนี้
โอ้
มาอินอยู่นี่ฝาเด้อ
มันตั้งติ่งบ่ได้พอดี
บ่ฝาเด้อ
อีหลีหั้นแหละ
บ่แม่นว่าขี้แบเด้อทุกคนเด้อ
นุ่งสิ้นก่อนเลยศีลก็บ่ได้นุ่ง
เข้าไป
นุ่งใส่นี้
ห้องน้ำกระดูกสองคนเอาไปตั้งแต่อ่อนแฮงเออ
มาเลย
เด้อคะแนนบ่เออ
เอาลูกนาง
อันหนูไข้แท้คันบ่อันนี้ก็หอบโรงหมอพู้นเด้อนี่
ซักยาเพิ่นนี่ต้องซักยา
ฟังเบิ่งหมอตูนไปกวดเลือดก่อน
เออ
ยังโทรหามันอยู่
เอาเลือดไปกวดเด้อ
อืม
ขอบใจขอบใจ FC โอ้ยถามหาแม่ไก่มาก็พอดีเป็นจั่งซี้ซ้ำของฝากของต้อน
เออ
ของอีหลี
อ้าวอยู่ไกลนำแม่อยู่
ได้บ่ได้
ไอ้แจ๊คไปซื้อหมอกข้าวซื้อหยังเนี่ย
อะอิน
เออ เขาให้กินน้ำบักพร้าว
เออกินน้ำมะพร้าว
แม่นกินน้ำมะพร้าว
มันจั่งลงไว
เอาออกก่อน
อ้าว
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้
โตประจำโต
สภาพสภาพแม่ไก่แจ็กกี้มัดผมให้นี่ได้ส่ำนี้แหละ
อืมผมข้อยก็หยิกๆจั่งซี้แหละผมข้อย
เป็ด กูดแท้กูดว่าพู้นพี่น้องเอ้ย
ผมหยิก
จักสิเว้า
คนผมหยิกเบิ่งของมีแต่ขนมข้าวต้มเด้อแซ่บ
ได้อิหยังมากิน
อันนี้ก็ขนมเค้ก
โอเคโอ
ขนม้เค้กแพนเค้ก
มันเป็นเค้กเหรอ
แล้วก็แซลมอน
เป็นเค้กกินหน่อยเด้อเด้อแซลมอน เป็นเค้กแต่อยากเป็นเค้กยากอยากนี่
กับขนมปัง ขนมปัง
จะมาแต่สิได้ไปมาแต่ไทยพุ่นบ่
มาแต่อุบล ไปส่งที่เมธีมา
ที่ละขนมปังเอามาเบิ่งไปส่งไผ
เออ อันนี้เจ้าน่าจะกินได้อยู่อันนี้บ่ต้องใส่นมมันหวานกิน
กินอิหยังก็บ่ได้
กับ น้ำร้อนน้ำชาแช่น้ำชากิน
เขาว่าให้กินอันนั้นเพราะว่าแต่ละเที่ยวหั้นมันกินน้ำมะพร้าว
อ้าว มันต้องจีก
จีกอีก เออ
เออตัวรถเอาอันนี้ออกอะ
สามลูกได้มาหา
แม่นใกล้
อยู่แต่ไปกับน้องติ
คำแซงกับมาบาน
ไปแซงมาบ้านบ่
อืม ไปขึ้นภู
ไปหยัง
ขึ้นภูผู้ที่เพิ่นไปถอยอันนั้นมาเบิดเป็นเท่าใด
ถอยหยัง
ปังปังไปด่าคาดเบิดกินอิหยังก็บ่แซ่บได้ไข้
เออบางทีมันปวดเนาะ
เออ ข้อยหั้นอยากไข้อยากไข้นะ
ป้อนข้าวมันก็ยังปวด
แบบว่าไข้แล้วมันลงสามสี่โล มันบ่ได้กินข้าว
โอ้ น้ำหนักลงบ่
เออ แต่ข้อยหั้นบ่ไข้ดีแล้วบ่ไข้แหน่คันไข้แล้วก็ทรมานคือว่า
เอื้อยโทรหาแพนเค้กบ่
เพิ่นเห็นเห็นกันเบิ่งอันนั้นแหน่กับหมากไหม้หมากเงาะกับหมากเออหมากเงาะข้อยหมากมังคุด
เป็นหยังอันนี้นะ กินข้าวบ่ไหลแน่แต่บ้านนี่
บักลองกอง
บ่ซื้อโจ๊กมาไว้จั่งกลับ
เดี๋ยวเห็นอีหยังก็บ่อยากไปบ่อยากก็มา
จะว่ามังคุดจ้ะ
เออ
ลองกองกับลำไย
อืม
บอกอยู่ตั้งกล้องกำลังมา
อืม
แม่นว่าสิมาหาก็แบบ
สิได้ย้ายร้านแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
จะย้ายไปไสแหม
ไปอยู่ตลาดหลักเจ็ดนี่
แล้วก็
โอ้
เปลี่ยนใจเด้อเฮ็ดห้องเผื่อแหน่ เขาขึ้นค่าเช่าแล้ว
อืมแต่แต่มาเฮ็ดห้องอือพอได้อยู่
อืม
นี่สิ
อยากไปอยู่หลักเจ็ด
สิย้ายตัวนี้นี่บ่ไป
แม่นเราสิได้ไปเฮ็ด
แม่น
ย้ายร้าน
เราสิไปเฮ็ดตัวนั้นให้มันแล้วก่อนพู้นแหละมันจั่งสิได้
เออ ย้ายไปอยู่หลักเจ็ดเบื้องนั้นแถวตลาดหั้นเดะเฮ้ย
ย้ายแต่นี้ไปเวียกเรามันหลายอยู่จั่งซี้แถวตลาดร้านใหม่ใหม่เด้ลงไป
แถวตลาดใหม่
อืม
มันก็เหมาะสมแล้วมันทางสาธารณะ
เพราะว่ารถเขาไกลเนาะแถวเนาะ
อืมตลาดคนมันตลาดหลายเรามัน
มันเป็นทางใหญ่เออ
อืม
ก็คนตลาดแหน่คนละไป
ทางนั้นมันสวนได้เดะ ทางนี้มันโดดเด่นแบบมีเด่นทางกลางหั้นนะ
อือ
มีอันนั้นอิหยังทางกลาง
รถเข้าร้านเรามันก็เข้ายากอะ
มันเข้ายาก มันบ่มีเดิน
อืมเต็มที่อะไรบ่มีบ่อนจอด
มันไกลทางโพด
เออ FC ว่าไปหาแม่ไก่ยังเฮ้ย
เออ ไปหาแม่ไก่แหน่ NongLat อยากเห็นแม่ไก่ เลาสบายดีอยู่บ่
สบาย
ข้อยก็ว่าสบายดีแหล้วเนาะ
เขาบ่รู้เดะ
บ่รู้ว่าแม่ตัวเองเป็นไข้
โทรศัพท์ก็ตาย
เขาติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้ ติดต่อน้องก็ถูกแต่ยามเพิ่นไปเรียน
ไปเหี้ย
เพิ่นไข้แล้วเมื่อยแล้วนะ เพิ่นก็เป็นแบบโรคหัวจอกหัวใจแหน่ ก็ยาก ไขหมอกไขมันอิหยัง ไขมันอิหยังเกาะไขมัน
อยากผมใหม่นั่นแหละ
ไขมันโอบหัวใจเนาะ
อืม แต่ก่อนไขมันหัวใจเป็นหัวใจเป็นหัวใจเราก็
เป็นอันนั้น โรคหัวใจ หัวใจอันนั้น
มันเซาเซาบ่ทันคักนะเป็นหัวใจ แต่ก่อนแฮ่ง
โต
ซอกนอนอยู่ห้องน้ำได้แล้วบ่
เอามาเลย
แล้ว
เออเออแล้วเอา
ซื้อแล้ว เอาซูชิยังวะ
โอ้ สิซิดหยังบ่
อิหยังอันนี้ซูชิพี่ขนมอ้ายกับน้องนี่
อืมไปเสียนอน
อันนี้ก็แม่นบ่ลูก
เอาไปให้อ้ายแจ๊คใส่ตู้เย็นไว้
ลูกหล้าบ่
ลูกชายหล้า
อ้าวเขาบ่ได้รู้เลย NongLat ว่าจะมีน้องซ้ำ
แม่
เออ
อยากกิน
ดูอะ
ซูชิเด้อ
จะกินซูชิเลยเป็นหยัง
ดอเนาะ
กุยัน
ใส่หล้านี่
กุยัน
อยาก
เน่า
อยากเน่าอยากแม่เน่า
บ่ให้กินดิบก็ดีแล้ว
กินทะเลตาย
เนาะ
ฉันตายอยากแม่ตาย
อ้ายอยู่จ้ะ
นี่
กินไหม
มันน่าแล้ว
สบายดีแล้วติลูก
อะไรดี
ได้บ่ได้น้ำบ่ก่อน
ห่อน
หอดแล้วเสื้อ
อืม
มันเหนียวอะ
คือบ่
แม่มันเหนียว
อยู่มีแต่เบาะเบื้องห้องเพิ่นเนาะมีเนาะ
อืมแล้ว
มันไก่ได้ไปนะสบายดีนี่ติดูโอเค
สูงขนาดเนาะ
สูงสูง
สิจำเพดานนะ
แม่แปด แม่นแม่แปด
เรียนม.อะไรนะ
มหก
มหกเออว้าสามมเจ็ดปีหนึ่งสิบ่ป๊าโธ่
อืม
สิบห้าปี
สิบห้าปียังสูงบ่แม่นเมตรเจ็ดดอกบ่
อ้าวพอจับ
เจ็ด บายสิฮอดเมตรแปดสิฮอดเมตรแปดแล้ว
เกือบอยู่ อืม
เฮ็ดได้หลายเฮ็ดได้หลายเอ้ย
แล้วสิฮอดสิฮอดเมตรแปดนะปีนี้ย่านได้เมตรแปดอยู่
กินแล้วเนาะวันนี้เนาะ ซื้ออันนั้นมาจับกินเอาดูว่าไก่เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดนำบ่
นี่น้อง
เฮ็ดจั่งซี้
ขี้คร้านเฮ็ด
โอ้ถ้าเด็กน้อยเฮ็ดกินเองเบิ่งเช้าพอดี
อืม
เขาลุงเปื่อย
ว้าว
เนาะ
เอ
เฮ้ยทำ
ได้
อย่าง
ที่เมา
ซื้อมา
ซะติมื้อหนึ่งสามแสนให้กินเช้าเพลแลงหาละแสน
ว้าว กูอยากไล่บินซะที่เมา
พู้นน่ะ
กูอยากไล่บิน
แมงกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
บินคือมาอยู่เท่
อยู่ที่
ก็สิประมาณนี้อีกแต่ก็อันนั้นได้หั้นพี่น้อง
ว้าว
พอน้องก็เต้นเพิ่น
อยากไล่บินกับ
ก็มาเฮ็ดเวียกนำแม่ไก่
มาที่เมา
เพราะนางน้องก็เต้นมาอยู่พี่เดอยู่เซฟ
ก็ เออเพราะว่าคือว่าแหละเงินคำมันก็หายากแหน่เราก็ต้องใช้ดูละลูกน้อยว่าซั้นซะหลานน้อยก็มีหั้นนะ
มา อยู่จั่งซี้แหล้วแม่ไก่ก็ใช้แรงงานเอานี่แหละ
พอได้ฝากเมือให้เมียให้หลานเลา
ไง
หนึ่งสอง
มาอยู่นำแม่ไก่บ่ได้สนุก
แม่น้องกะเต็น
มีตั้งแต่แรงงานล้วนล้วนโลด
อันหนึ่ง
ประมาณนี้
แม่ไก่ก็บ่ได้อยู่คือกันเฮ็ดแล้วของกินแล้วก็เฮ็ด
อืม สามสี่สอง
แต่ก่อนก็จ้างแม่บ้านแต่ว่า
อีก
ก็บ่ค่อยสิ
เย
เขาอันนี้นะ
้คุณไงบิน
ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอให้แม่ไก่หายไวๆเด้อ
สวงเช้าไวๆเด้อ
ตัดผมใหม่แหน่ติหนิ
ขออันนะ กำลังใจจาก FC แหน่พี่น้องเอ้ยมาพ้อแม่ไก่แต่ก็เป็นแนวนี้พัดว่า
หม้องทิศพู้นแหล้วแต่ละเที่ยวมันจั่งเซา
ไข้หวัดไทยเขาเอิ้นไข้หยังวะบ้านเราเอิ้นไข้กะปูเนาะ
ไข้น้อยเด้ ไข่กะปูอยู่ไทย
ไป
หนึ่งสอง
น่าจะวัด
วัดใหญ่
วัดใหญ่
อืม
ไข้หวัดใหญ่ไข้
เฮ้ย
มีแต่ไข้หวัดใหญ่อยู่บ้านเราไข้กะปูมีแต่จำปาสักเรานี่แหละไข้กะปู ไปสวรรค์ก็บ่รู้มื้อมื้อนั้นเดะเขาไปขายอยู่แต่นาริตะหั้นเดะ
เขาก็ไขอยู่หั้นแต่ว่าเขาบ่เขาบ่เอิ้นเนาะเขาบ่เอิ้นเขาก็ไข
เออ แม่น
เออขายคือกัน
อยู่เขาก็บ่เอิ้นเขาบ่ได้
เขาบ่ได้เอิ้นคือเราว่าซั้นซะ
เออไข้กะปู
เขาบ่ได้เอิ้นคือเรา
ไข้
ผมก็หยองหยองผมกูด กูดจนถักกันพู้นใดบ่แม่นกูดธรรมดา
คัน
กูอยากได้ทัดที่เมา
กูดจนหยุ่มใส่กัน
ย้านก็ย้านอันนี้แหละมีวีบ่โอ้ย ถามเห็นมีวีเนาะ
อยากไล่พันที่เมา
ไข่คันขายแต่ก็ยากเศร้าเพิ่น
อยากไล่
ไข่แต่ไข่เลยบ่คือเราวัยรุ่นเนาะ
ได้ออกไป
เอ้ยบ่ไล่
ออกไปอาบน้ำมันไข้แน่ว่ากินยาได้ไข้แน่แต่มันบ่สบายออกไปอาบน้ำแล้วก็พอดีแล้วเลยบัดนี้ก็มานอนอยู่พี่เขาเห็นมาเดิงเติงต่างฮะอยากหายซ้ำ
เออไข่ก็มันมักแน่หั้นแหละไปหายได้เขาเฮ็ดเวียกให้เออ
เว้าว่าใจมันอยากหาย
เราหาเวลาเราไข้อิหยังเนาะ มันหงุดหงิดเนาะ
เออ มันหงุดหงิดเดิงเติงต่าง
อยากไล่อยากไล่
ใจใจเฮามันอันนี้เด้
โอเค พี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วก็เพิ่นหายไข้หายเศร้าซะ
ดูว่าสิมาอันนี้บ่
เออ สิมาเล่นน้ำแล้วสิมาเฮ็ดแซลมอนให้กิน Enjoy
กินจ้ะเป็นเค้กได้สิกินเย็นเก่งนะได้บางอย่างได้มื้อนี้
บักแปด
ได้บางแปด
ได้บักแปดว่าซั่นเฮาก็สิได้
เรียนอยู่ไสพรสวรรค์บ่ เปิดเรียน
เออ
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 เงินพรสวรรค์
คือโหโรงเรียนพรสวรรค์
ก็รู้แหล้วเนาะ
บ่คือบ่รู้มันอยู่ไส
อือ แถวกายหลักเจ็ดขึ้นมานี่ มันมีหอมเขา โรงเรียนกินนอน
เรียนข้างนอก
เขาเคยไปส่งเครื่องแต่กี้ เขาขายเครื่องออนไลน์แล้วไปส่งเขา
อันนี้ไปใส่ตู้ไว้เจ๊กี้เอ้ย
แล้วก็หมู่อยู่โรงเรียนเขาย้ายมาเรียนอยู่พี้เบิด
มันสิเน่าไปใส่ตู้เย็นไว้ไปใส่ช่องฟรีซไป
นี่
มันก็ได้เลยตอนไม่มี
ขึ้นมาอยู่เท่ขึ้นมาอยู่เท่
ก็ซื้อตอนใหญ่แล้วก็มาแบ่งใส่ตู้ไว้ซื้ออยู่บ้านเราส่ำนี้หั้นสองแสนปลายหั้นแหละนะ
เด็กดูเด็ก
สองร้อยเลยจ้าไปไปใส่ตู้ไว้
จะซื้อกับแน่
บ่อยาก
ลูกแข็ง
บ่นะนี่จำนี่แต่ว่าสี่แสนนี่ต้นนั้น
จักแล้ว
ไปให้พอกินนะครับเพื่อนไปไปใหญ่ไปใหญ่คนงานเนี่ยเอาเอา
บ่มีอิหยังอยาก
นี่เด้เอาไปใหญ่กับปุระก่อนไป
บ่พ้อกันดอก
ไปเบิ่งเพาะกันอยู่รอไปคนเลย
บ่กล้าแล้ว
ไป
มีแต่ผู้บ่าว
เอาไปให้เขา
บ่กล้าแล้วบ่เอาให้เจ๊กี้ไปให้เขาเอา
ไปเบิ่งคนงาน
เอาให้เขาก่อนเอา
ไปใหญ่เขา
สิได้ปิดคลิปอยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ยบ่กล้าถ่ายหลาย
แล้วก็ได้
เดี๋ยวเห็นผู้บ่าวคำแสงสิหึงเย้เด็กสร้างไว้แต่ยิ้มละลอยนี่พี่น้องเอ้ย
เด็กสร้าง เด็กสร้างเขาบ่ไปหาเงินเมืองทอกเมืองไทยเขามักเป็น
โอเค
ก็งั้น
สร้าง
อืม
เขามีวิชาอาชีพเบิดคุคน
เออ ก็พอได้อยู่หั้นแหละ
ก็ไอ้เลี้ยงกันไป
ไปเลิก
อืม
เขาเฮ็ดดีนำเราเราก็ดีกับเขา
ไหนลองใส่นี่เป็นหยัง เอาใส่
ประตูรถหนีบพอดีเปเล็บเสียบเลยหนีบมือ
ถอดบ่ได้
ประตูรถหนีบ
บ่ได้
โอเค พี่น้องค่ะก็สิจบคลิปเด้อซะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้
อ๋อหัวใจสอง นี่คือเป็นหัวใจสอง
อ พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
นี่นะ
ช่วงเช้าบ๊ายบายเด้อจ้า
เย
บ๊าย้บาย
บริการ.